สวัสดีค่ะ หนูชื่อมินนี่ค่ะ อายุ สิบสอง ขวบนะคะ ผลงานนี้นะคะ ชื่อว่า The Town of Rhythm ค่ะ ซึ่งผลงานอันนี้นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนกับความรู้สึกของคนที่อยู่ในตึกพวกนี้นะคะ ที่มีไฟส่องออกมาบ้างว่าเขากำลังทำกิจวัตรประจำวันของเขา แล้วก็มีคนที่นอนหลับไปแล้ว แล้วปิดไฟเหมือนเขากำลังฝันอยู่ค่ะ ซึ่งเหมือนกับผลงานที่เวลาเราดูแล้ว เราก็ไม่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า เราแค่ใช้ความรู้สึกที่เราจะสามารถเข้าใจผลงานได้ค่ะ ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากผลติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ